ฮะ
แล้วแล้วอย่างคนธรรมดาหลวงพ่อคนธรรมดาสมมุติว่าคนอกหักผิดหวังมันก็ทุกข์เหมือนกัน
โอ้ยมึงอย่าไปพูดถึงคนธรรมดานะมันโง่มันจะไปผิดหวังทำไมอ่ะ
มันทุกข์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 เหมือนกันแต่ว่าการที่เราจะทุกข์แล้วจะออกจากทุกข์แบบปฏิบัติธรรม
ฮะ จริงไหม กูถามมึงหน่อยเอาทีนี้กูจะถามมึงกลับ
เราจะทำยังไง อ่า
ทำไมมึงต้องอกหัก
อ่า
ทั้งที่เขาไม่รักมึง
ผิดหวัง
แต่มึงผิดหวังทำไมอ่ะ จริงไหม
อ่าอ่าเพราะว่าเราไม่รักเขา
เพราะเขาไม่รักมึงแล้วมึงจะไปบังคับเขามารักมึงโง่ไหมล่ะ
อ่า
จริงไหม
ครับ
อ่า เขาก็ทุกข์มึงก็ทุกข์ใช่ไหม
เขาเขาไม่ทุกข์หรอก
ไม่ถ้ามึงจะไปบังคับเขามาอยู่เอาสิ
อ๋อใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมึงโง่เต็มทนแล้ว ถ้ามึงจะให้คนที่หมดรักมึงแล้วเนี่ยหมดใจกับมึงหมดกรรมกับมึงแล้วเนี่ย
อ่า
เพื่อจะไปให้เขามารักมึงเนี่ยเห็นไหม
ครับ
จริงไหมกูถึงบอกเลยว่านะมันโง่มาก
อ่า
ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรักของทางโลกเนี่ย มึงทำไมไม่รักคนที่รักมึงอ่ะ
อ่า
ฮะมันจะมีคุณค่าอะไรกับคนที่ไม่รักมึงอ่ะ
ครับ
จริงไหมล่ะ
อ่าก็คือจบเลยอยู่กับปัจจุบันเลิกแล้วก็อกหักแล้วก็ไม่เอาเลย
โอ้ เขาไม่มีใจใช่ไหมเขาไม่มีใจให้มึงมึงยังว้าวุ่นอยู่เลยมันไม่ใช่
พอ ว้าวุ่นด้วย
จริงไหม อืมอืมอืม
<laughs>
จริงไหม
ครับ